ไม่ว่าคุณกำลังท้อแท้ คุณกำลังหมดหวัง หรือคุณกำลังเบื่อ กำลังเกิดพลังที่มันลบนะคะ พินก็จะเป็นกำลังใจให้คุณลุกขึ้นมานะคะ ให้คุณลุกขึ้นมาแล้วย้อนอดีต ให้คุณมองถึงอดีตที่เราเคยผ่านมาว่า เราเคยกี่ครั้งแล้วที่เราล้มเหลว กี่ครั้งแล้วที่เรามีความสุข กี่ครั้งแล้วที่เราชนะ ทำอะไรแล้วสำเร็จ ให้เราย้อนแบบนั้นเลยค่ะ แล้วคุณลองไปนึกถึงตอนที่เราเป็นเด็กๆ คุณจำได้ไหม พินยังจำได้เลย ปีนต้นมะขาม ขโมยมะม่วงเขา ใช่ไหม เก็บมะขามเทศ เอาทุกอย่างด้วยความที่เป็นเด็กค่ะ ไม่รู้ค่ะว่าบาป ไม่รู้ค่ะ ท้องหิวเป็นธรรมค่ะ เราอยู่ในสวนเนาะ มีฝรั่ง บางคนเขาก็จะแบบมีห้อยลงมาตามข้างๆ คลองอะค่ะ พินเองพินก็เคยทำค่ะ ตอนนั้นมีความสุขมาก ที่ขโมยของเขาอ่ะนะ แต่ปัจจุบันเนี่ยค่ะ เมื่อเราโตแล้วเรารู้แล้ว สิ่งเหล่านั้นเราก็ไม่ทำถูกไหม แต่พินกำลังจะโยงไปถึงว่า วันนี้ถ้าเรากำลังเบื่อ เรากำลังรู้สึกว่าอ่อนแอ เรากำลังรู้สึกว่าฉันจะไปทางไหนดี ให้ย้อนกลับไปถึงอดีตเพื่อที่จะให้เราไม่เป็นทุกข์ค่ะ แล้วเราลองมาดูสิคะว่าสถานการณ์ตอนนี้ค่ะ มันมีเรื่องของโรค มีเรื่องของโควิดนั่นแหละ แล้วก็มีเรื่องของของแพง ถูกไหม แต่ถ้าเราเนี่ยทำตัวให้เราตัวเราเองเนี่ยมีแต่เรื่องทุกข์ เรื่องเบื่อ เรื่องชีวิตจะไปอย่างไร เสพข่าวลบ ใครบ้างในที่นี้เสพข่าวลบ อ่ะ เปิด TikTok มา ลูดหน้าฟีด ดูรูป อ่ะนะ เรื่องแต่นั่นแหละ ตอ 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 ตอเตา ตอเต่าอ่ะ ใช่ไหม ทำแต่ มันเป็นเรื่องที่ลบๆ ไงคะ แล้วมันก็จะส่งพลังลบเนี่ยมาให้เรา ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะเดินต่อได้ พินกำลังจะบอกเพื่อนๆ ทุกคนว่า เรา แม้แต่ตัวพินเองเนี่ย ก็ต้องเปลี่ยนแปลงค่ะ ในเมื่อวันนี้ถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลง โลกมันก็จะเปลี่ยนแปลงเราค่ะ หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้มันคือการเปลี่ยนแปลงถูกไหม มันเป็นการเกิดขึ้น เป็นการตั้งอยู่ แล้วมันก็ดับไปได้ในที่สุด แต่สิ่งที่เรายังต้องอยู่คือชีวิต ยังต้องกิน ยังต้องใช้ ยังต้องมีการใช้จ่าย ยังต้องการดูแลครอบครัว ยังต้องการปฐมพยาบาลหรือรักษา ปัจจัยสี่ที่มนุษย์ต้องมี เครื่องเสื้อผ้าที่อยู่อาศัย เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค ปัจจัยในการซื้อกินซื้อใช้อาหาร และสำ